สวัสดีครับผม กบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่สาว พี่สาวครับ เล่าฝัน ทุกครั้ง ก็จะเกี่ยวกับยายทวด หลายงวดแล้วที่ว่าผมบ่ได้เว้าความฝันเกี่ยวกับยายทวด ซึ่งถ้าหากว่าฝันยามใดครับ ส่วนใหญ่จะฝันเกี่ยวกับยายทวดแทบจะตลอดเลย ลูกหลานก็เลยพากันคิดว่าลาวสงสัยคือสิบ่ได้ไปเกิดหรือเปล่า ก็เลยมาเข้าฝันบ่อยๆ ไม่ใช่แค่พี่สาวคนเดียวครับ ที่ว่าแกฝัน มีหลายคนที่ว่าฝันเหมือนกับพี่สาว หลายคนเช่นเดียวกัน บางคนก็ฝันได้เลข บางคนก็ได้ฝันได้ เลขต่างประเทศ บางคนก็ฝันเกี่ยวกับอย่างอื่นครับ ไม่ใช่แค่พี่สาวผมอย่างเดียวที่ว่าฝันเห็น หลายคนเครือญาติก็ฝันเห็นยายทวดเช่นเดียวกัน เราเคยไปเข้าฝันฮอดพระก็คือ ปู่ภูเขาครับ นั่นแหละยายทวด เราเคยเข้าฝันพี่สาวแล้วก็บอกเลขพี่สาวตัวเดียวคือ 602 ผม ไล่เบิ่งเลขแล้วก็พี่สาวแล้วก็บอกว่า จำได้บ่ว่าที่ว่า ยายทวดมาบอกเลข 602 ผมก็ไปไล่เบิ่งครับ มีจริงครับยายทวดบอกเลขคือ 602 หรือ 902 ครับ ซึ่งมันมาออกตามหลัง บางคนครับที่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ จะไม่รู้ว่าเลข ส่วนใหญ่เลข 3 ตัวของผมเนี่ยครับ ผมบอกตามตรงเลยว่าเลขมันเข้าครับ แต่มันไม่ตรงงวดแค่นั้นเอง เสียงอาจจะเริ่ม มานิดนึงครับ แต่อาจจะยังมาไม่สุด แต่ก็ขออภัยครับ เสียงอากาศมันเย็นครับตัวนี้ ก็เลยถือว่าต้องใส่เสื้อแขนยาวครับ มื้อนี้ครับพี่สาวเพิ่นทักมาหาผมว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับยายทวด ยายทวดครับ พาพี่สาวน่ะ ไปทำบุญ ผ้าป่าอยู่ที่ วัด ซึ่งเป็นวัดที่ว่าพี่สาวเคยไปกับยายทวดตั้งแต่ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว แต่ว่า เลขที่วัดน่าจะตัดทิ้ง เพราะว่า เราบ่ฮู้ แต่ที่จำได้ คือยายทวดครับ เราถือ เขาเรียกว่า กองบุญบ่ กองบุญที่ว่า เอาใบเงินครับ มาทำแล้วก็ มันมีเงิน ที่ว่าตั้งครับ เยอะพอสมควร มีแต่แบงค์500กับแบงค์พัน แต่ไม่สามารถนับจำนวนเงินได้ พี่สาวเห็นยายทวดถือ แล้วยายทวดถือแล้วเกิดอาการ ชาแขนชาขา เพราะว่ามันหนัก ยายทวดก็เลย ยกขันเงินครับให้กับพี่สาวถือ แล้วก็บอกว่า มึงหนักบอ พี่สาวก็บอกว่าหนักหนัก แล้วก็บอกว่าให้ถือไป แล้วพี่สาวก็เป็นคนถือครับ ถือไอ้ ขันเงินผุ่มเงินครับ อ้อมโบสถ์3 รอบ แล้วก็พากันอ้อมโบสถ์ครับ อ้อมโบสถ์เสร็จ ตอนที่อ้อมโบสถ์ครับคนเยอะมาก บัดพ่อ อ้อมโบสถ์รอบสุดท้ายแล้วขึ้นไปบนโบสถ์ ไม่มีใครสักคนครับเหลือแค่พี่สาวกับยายทวดแค่2คน พานเงินที่ถือ พี่สาวถือแบบหนักมากก็เลยยกพานเงินครับ ขันเงินอ่ะให้กับยายทวดไป ยายทวดก็ถือ แล้วกับบอกกับพี่สาวว่า มึงจะเป็นโง่เนาะ กู อุตส่าห์บอกเลข พี่สาวกับเบิงมันก็เป็นขันเงิน แล้วก็มีต้นเงินอยู่ แต่ก็บ่เห็นจำนวนเงินเลขครับแต่บ่เห็นเลขเลย แล้ว จู่ๆครับ หลังจากนั้น ที่ว่าต้นเงินครับ มันกลายเป็นแบงก์กระดาษเก่าๆแบบ ยับยุยี่แบบเก่ามากๆมันกลายเป็นตัวเลข ซึ่งตัวเลขในขันเงินเนี่ยคืออ้อมโบสถ์เสร็จ3รอบแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ยกให้ยายทวดยายทวดก็บอกว่า กูอุตส่าห์บอกมึงก็คือตัวเลขครับเราก็ถือมามันกลายเป็นตัวเลขที่ว่าอยู่ในขันเงินที่ว่าอยู่ภายในโบสถ์เลขที่ว่า พระกฐินครับคือเลข709พี่สาวเห็น ต้นเงินคือเลข709ยายทวดกับบริวารครับบอกแค่ว่ากูอุตส่าห์บอกเลขมึง เราก็เอาขันเงินครับแล้วก็วางไว้ตรงต่อหน้าพระประธานที่ว่าอยู่ในโบสถ์ เรากับพากันกราบครับแล้วก็ลงออกมาจากโบสถ์ ตอนที่ถือขันเงินพุ่มเงินครับคือ คนอ่ะเยอะมาก บัดรอบที่3เนี่ยหาคนไม่มี มีแค่ยายทวดกับพี่สาวและก็ต้นเงินที่ถือครับมันกลายเป็นตัวเลขก็คือ709แล้วก็พากันกราบลาครับวางเงินครับไว้ในหน้าพระประธานอยู่ในโบสถ์แล้วก็ลงมา หลังจากนั้นครับคนเต็มโบสถ์เลย อ้อมโบสถ์เต็มเหมือนเดิมแล้วก็พากันเต้นอ้อมโบสถ์ครับทั้งสองยายหลาน นี่คือความฝันของพี่สาว บอกน้ำเสียง เริ่มกึกกึกกึกแล้ว นี่ครับคือตัวเลขพี่สาวเห็นครับในต้นเงินก็คือเลข709เวลาซื้อเลขครับ เพื่อนก็บอกเนาะ อาจจะเป็น809ก็ได้เพราะว่าอ้อมโบสถ์เกี่ยวกับวัดถ้าเป็นวัดนี่คือเป็น8เป็น9แล้วก็เราบอกว่าฝันเห็นยายทวด อาจจะเป็น509เพราะว่าเลขยายทวดเราบักบอกครับ509ตลอดเลย เด้อครับเลขต้นเงินครับก็คือ709เวลาซื้อเลขครับ อาจจะเป็น809ก็ได้509ก็ได้แล้วก็อ้อมโบสถ์3รอบอาจจะเป็น309ก็ได้ เลขเอียงซิมาแบบนี้ครับงวดเมื่อกี้ออก209งวดนี้จะออก309 509 809แบบนี้บ่ ก็ไม่รู้ครับ คือหลักๆครับตัวเลขเม็ดเดียวหางเดียวก็คือ709 แต่ว่าเพิ่นตีโบสถ์ครับตีโบสถ์กับวัดก็คือเป็น8ตียายทวดเป็น5แล้วก็ตีเดินบนโบสถ์3รอบก็เป็น309นี่คือตัวเลขที่ว่าพี่สาวบอกแต่ตัวเลขเม็ดเดียวหางเดียวก็คือ8 709กับเราพี่นาเบิงครับ17 มกราคม68นะครับลองพี่นาเบิงอาจจะมากก็ได้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าวัดมันขึ้นจมูกแล้วก็อาจจะ เว้ายากนิดนึงครับ ยังบ่หายเลย ยังบ่หายเลย อากาศก็เย็นครับ เพิ่งอาบน้ำแล้วสระผม เมื่อกี้ บอกยากคักเลย ครับก็ลองพิจารณานะครับเนาะอาจจะเป็นแนวทางก็ได้ มื้อนี้ครับผมกับหลายๆคนครับทักมาเกี่ยวกับสอบถามเรื่องไอ้ เหรียญมหามงคลครับ หลายคนก็ทักมาแล้วก็ส่วนตุ่มมหามงคลเนี่ยก็คือหลายคนก็ทักมาสอบถามเช่นเดียวกันคือทั้งสองอย่างครับก็ยังมีให้เช่าทั้งสองอย่าง ก็แล้วแต่โชว์นะครับเนาะแล้วแต่ว่าช่วงว่า จำนวนจำกัดครับว่าผู้ใดสีทันช่วงไหนกันก็รอพี่ได้เหมือนครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถ พูดได้ว่าแต่ละคนจะทักมาเช่าช่วงไหนบางคนก็ทักมาจ้องไว้ คือ บางสิ่งบางอย่างครับคือเราไม่สามารถบอกอานุภาพบอกปาฏิหาริย์บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดครับก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนขึ้นอยู่กับคนถือและก็ขึ้นอยู่กับ ตาเฮาเช่นเดียวกันครับถ้าเรารู้สึกว่า เรา เซาบูชาไปแล้วเราถือได้เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งดีเกิดขึ้นก็แสดงว่าคนนั้นก็อาจจะมีโชคก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากัน โอ้ย เป็นหวัด อยากหาย ยังบ่หายจักเถื่อ หลายคนกับเบิ่งว่าตัวเลขมาจากไสน้อ ผมก็ต้องขอบอกว่าบางคนครับดูไม่จบจริงๆครับเพราะว่าบางคนก็ดูแค่หน้าปกก็ดูแค่ผิวเผินแค่นั้นเองบางคนจะฟังไม่จบนะครับ ส่วนตัวเลขของแต่ละคนที่ว่าเพิ่นฝันได้209นะคือมันเป็นความฝันเก่าแล้วก็ผมตามความฝันเก่าให้ทุกคนมาลุ้นในงวดนี้เฉยๆครับเนาะก็ลองเบิ่งครับงวดนี้ หลายๆคนยังทักมาสอบถามเกี่ยวกับทั้งตุ้มมหามงคลแล้วก็เหรียญมหามงคลของหลวงปู่ครับทักมาสอบถามได้นะครับเนาะขอให้ทุกครับช่วยเดียนมากับความฝันของยายทวด